สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทำหวานเย็นจากน้ำผึ้งนะคะ เพราะปกติเวลาเราทำก็จะมีพวกน้ำแฮมบูบอยอะไรพวกนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะใช้ในการใช้น้ำผึ้งนะคะ ในการทำแฮมบูบอย อย่างแรกนะคะ มี แก้วแล้วก็เราก็ใส่น้ำไปแล้วเนาะเราก็มีช้อนนะคะ มีน้ำผึ้งค่ะส่วนผสมหลัก ถุงใส่แล้วก็หนังยางไว้รัดนะคะ เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเอาน้ำผึ้งนะคะ ใส่ช้อนเนาะ แล้วก็สามช้อนนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าจะใช้กี่ ช้อน เนื่องจากแก้วของเรามันไม่เท่ากันเนาะ นี่นะคะมันก็จะได้แล้วนะคะ นี่ค่ะมันก็จะอยู่ก้นขวดอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเลย คนให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ พอเราคนเสร็จแล้วเราก็ต้องชิมด้วยเนาะ โอเค รสชาติก็พอได้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเอาถุงมาเนาะ แล้วก็ใส่น้ำนะ ไม่ต้องใส่เยอะเกินนะคะ ว่าเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินแล้วมันจะหกเนาะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ทำจนกว่าจะหมดแก้วนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนพอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นกัน นี่นะคะทุกคนเราก็มาใส่ช็อกฟรีซกัน เสร็จแล้วก็รอไว้นะคะ รอประมาณหนึ่งคืนค่ะ นี่นะคะทุกคนก็ครบหนึ่งวันแล้ว เราก็จะนี่ค่ะ พามาดูนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ น้ำแข็งที่เรา ทำไว้เนาะ หวานเย็นนะคะ นี่ ถ้าใครอยากทำก็ สามารถดูได้นะคะ แล้วก็ทำตามได้เนาะ แล้วถ้าอยากให้หนูทำคลิปอะไรก็บอกนะคะ บ๊ายบาย